สวัสดีครับทุกคน ครับผมเซลล์ยอดวินออโต้นะครับเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีรถ สวยๆซีดานแบบนี้นะครับ มานำเสนอนะครับ เป็น Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด iVTEC รุ่น เอฟ ซี นะครับ ไฟท้ายเป็นตัว C สวยๆ สีดำสวยๆ แบบนี้นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนก็อยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในนะครับ Civic เอ่อ เอฟ ซี อี แอล คันนี้นะครับมาพร้อมกับ พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบาะหนังสีครีมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเป็นจอ Android แอร์ปรับออโต้นะครับระบบไฟฟ้าทั้งคัน นะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมทดลองขับได้เลยนะครับ ที่วินออโต้นะครับที่วินออโต้สาขาในเมืองบุรีรัมย์นะครับอยู่ข้างศูนย์ฟอร์ดตรงข้ามปั๊มปตทนะครับ หรือทักแชทสอบถามได้เลยนะครับที่ add ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง เก้า สอง นะครับเซลล์ยอดยินดีให้บริการครับผม